มาครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับสาย main P เก้าสิบ นะครับเพราะว่า P เก้าสิบ นะครับจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับประมาณวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นี่แหละครับดูที่โปสเตอร์ได้นะครับเพราะว่าจริงๆพี่ได้บอกทุกคนแล้วนะครับว่าแอดมินเขาจะนำ P เก้าสิบ กลับมานะครับแต่ซึ่งพี่ได้บอกว่าน่าจะเดือนหน้านะครับแต่ว่าสรุปมันมาเดือนนี้ผิดคาดนิดนึงนะครับเพราะว่าแอดมินไม่ได้บอกตายตัวนะครับว่าจะกลับมาวันที่เท่าไหร่อันนี้เขาก็ต้องไปคุยกับทีมงานเขาเนาะว่าจะเอาลงวันที่เท่าไหร่สรุปว่านะครับมาทีเดียวนะครับ ETERNAL สาม กระบอกพร้อมกันเลยโอ้โหใครมีตังในบัญชีก็ระวังละลายนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูของแต่งกันก่อนนะครับนี่นะครับก็จะเป็นของแต่ง P เก้าสิบ นะครับชิ้นแรกจะใช้อันนี้นะครับชิ้นที่สองอันนี้ชิ้นที่สามก็จะเป็นอันนี้นะครับชิ้นที่สี่ก็จะเป็นอันนี้ชิ้นที่ห้าก็จะเป็นอันนี้นะครับก็สำหรับ P เก้าสิบ ในตอนนี้นะครับก็จะโดน nerf damage นะครับลดลงตั้งสิบเก้า damage เลยนะครับ ใครที่เป็น main P เก้าสิบ เหมือนพี่นะครับก็ต้องแบบทำใจนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเล่น P เก้าสิบ ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า damage ค่อนข้างเบามากๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับไป let's go Redpotion รับเติมเกม บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวัน และยังมีบริการเติมเกม BloodStrike และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติม แต่เดี๋ยวก่อน Redpotion ยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงิน สามารถเติมง่ายๆที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวพี่โชว์ปืนให้ดูก่อนนะครับ โอ้ยแล้วใครยิงพี่เนี่ยเสียงดังมาก นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิน P เก้าสิบ Deluxe นะครับ สวยมากๆเลยนะครับสกินนี้ เดี๋ยวกำลังจะมาแล้วนะทุกคนเตรียมตังค์ได้เลย เตรียมตังค์ได้เลยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ <laughs> มาครับทุกคนก็มาดูนะครับว่าวันนี้นะครับพี่จะรอดหรือว่าจะเดี้ยงนะครับ ทีมสี่หมดแรงพี่ไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวเฉยๆนะครับ เพราะว่าพี่ลงทีมสี่ไม่รู้ทำไมนะพี่โดนลุมตลอดเลยสู้ไม่ไหวจริงๆ ทีมสุ่มทีมมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยครับ บางทียิงยี่สิบคิวเพื่อนยิงหนึ่งคิวสองคิวศูนย์คิวอย่างเงี้ย ไม่ไหวฮะ แล้วพี่โดนลุมตลอดเลยก็เลยมาเล่นในโหมดทั่วไปแล้วกันนะครับ น่าจะได้รีวิวมากกว่าพี่จริงๆก็ ไม่อยากให้คลิปมันดูน่าเบื่อนะครับก็เลยนั่นแหละ มาครับเราได้ พี เก้าสิบ ละลุยกันดีกว่า
Light 'em up. I'm reloading.
โอ้ไม่ตายอ่ะ damage เบามากเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ตาบอด เล่นได้คิวอีกแล้วพ่อหนุ่มคนนี้
I'm reloading.
ไอคิวเยอะนะเนี่ย เล่นปืนอะไรดีอ่ะ
The safe zone is shifting.
อันนี้นะ
Light 'em up.
Double kill.
โอ้ยมาไงครับ
Loadout airdrop incoming.
เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้
Triple kill.
Wipe them out like sewer rats. Light 'em up.
Ultra mega kill.
U A V support called in.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บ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 
Light 'em up. I'm reloading.
เอ้ยเหลือแปดตีแล้วครับไวจังอะ ไวมาก
Light 'em up.
โอ้ยเบาจังฮะ damage อะ
I'm reloading.
The safe zone has been redefined.
Light 'em up. Light 'em up. I'm reloading.
Unstoppable! Kill. Wicked sick! Triple kill. Wicked sick!
Light 'em up.
Someone picked up the Mist Blade.
I'm reloading.
หนีไปไหน
Light 'em up.
Wicked sick!
I'm reloading.
ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับพี่ว่าด้านบนเยอะแน่ๆ เนี่ยบนสุดต้อง มี
I'm under fire.
เฮ้ย ข้างมีนะ
Light 'em up.
มีอีกหนึ่ง
Light 'em up. Light 'em up. I'm reloading.
มีคนเล่นดาบด้วย เฮ้ย ขอล่างก่อนฮะ
U A V support called in.
Light 'em up. I'm under fire.
เฮ้ย
The safe zone is
ตัวยิงพี่
I'm reloading.
shifting.
ล่วงฮะ
Double kill.
ด้านบนอีกหนึ่ง
I'm reloading.
เฮ้ย เป็นใครเนี่ย
Weapon here.
เอ เอฟ เค คิวเปีย
Wicked sick!
Light 'em up.
โชว์ปืนให้ดูก่อนนะครับ ระหว่างเดินหาคน มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลยจังหวะนี้
Weapon here.
เฮ้ยทนาย
I'm down.
Light 'em up. Enemy hit.
Wicked sick!
เมื่อกี้เหมือนเห็นข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับ อยู่ไหนล่ะ ใช่เอ๋ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่ไงวัยรุ่น เอ เอฟ เค อีกแล้ว
Wicked sick!
I'm reloading.
ข้างหน้าหนึ่งตัว
Wicked sick!
I'm reloading.
อีกห้าปาร์ตี้นะครับ
U A V support called in.
ฝั่งนู้น อันนี้ก็มี
Light 'em up.
อุ้ย ไม่เขาว้าว่ะ
I'm reloading.
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้หลายตัวเลยฮะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
Light 'em up. I'm reloading.
Wicked sick! Double kill.
There's no escape.
Wicked sick!
I'm reloading.
เจ๊เห็นสามตัวไม่ใช่หรอ
U A V support called in.
โอ้ฝั่งนู้นเต็มเลยฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ที่ไหนอะ
The safe zone has been redefined. U A V support called in.
ไปนู่นแล้ว ไปนี่ข้างหน้า
Light 'em up. I'm under fire.
โอเคครับ
Wicked sick!
I'm reloading.
เรียบร้อย ตีนี้หมด เดี๋ยวเราไปจัดการตีนู้น ต่อ
U A V support called in.
สองตี้เลยครับฝั่งนี้ เฮ้ยมีคนลงเอาดาบด้วย ผมต้องบินแล้วฮะ ต้องบินละ
U A V support called in.
Enemy hit. I'm down.
The safe zone is shrinking.
I'm reloading. I'm bandaging.
Loadout airdrop incoming.
ชั้นล่าง นี่ไง
Light 'em up. I'm reloading.
Double kill. Wicked sick!
U A V support called in.
สแกนนะสแกนเอาฝั่งนู้น ใกล้จบแล้วครับ ทุกคนเหลือแค่สองตี้แล้วนะครับ ตี้เรากับตี้เขา
Loadout called in.
ทีมละสี่
The safe zone has been redefined.
Light 'em up.
Wicked sick!
I'm reloading.
Loadout airdrop incoming.
Enemy hit. Wipe 'em out like soup.
Double kill. Wicked
โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว พี เก้าสิบ Deluxe ของพี่นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย